ปุ่นเรียกว่า คนญี่ปุ่นเรียกว่านะครับ เรียกว่ากระดูกหมาแขวนคอครับ ครับผม คนญี่ปุ่นเรียกว่ากระดูกหมาแขวนคอนะครับ เวลานั้นเรามาเจาะทำดีๆแล้วก็มาแขวน เป็นเขาเรียกว่าเป็นแฟชั่นของประเทศญี่ปุ่นนะครับอย่ามั่วนะครับ นั่นคือเรื่องจริงนะครับ แต่ทีนี้เราไม่รู้ว่าไม้มันมาจากที่ไหนครับ อาจจะไปจากประเทศไทยหรือพลาสติกนะ ไม้พยุงประเทศไทยครับ ครับ ครับผม ราคาแพงเติบนะครับ ครับผม <laughs> อย่ามั่วนะครับเด้อแนวมั่วเนี่ยเก็บไว้ มั่วไม่ได้ครับตกแตกเราเสียดายนะครับอย่ามั่วครับถ้าผมบอกอย่ามั่วครับ อย่ามั่ว อย่ามั่วอย่าหลายกระบอกก็ได้เนี่ยสามกระบอกก็ได้เนี่ยอย่ามั่วครับ ของแท้นะครับ ของแท้นะครับ ของแท้ครับ Made in USA โอ้ China Register ทาเดเมาทาเดมาเออนั่นแหละอย่ามั่วนะครับนะของเล่นครับ บอกครับถ้ามีลิกิเตอร์บทจะเฝ้ามั่วครับกูลิกิเตอร์มันเป็นของเล่น โตซี่ โตซี่น้ำหนาเป็นโต ที่ประเทศจีนสามารถบ่งบอกได้ว่า เป็นของเล่นหรือของจริงเข้าใจไหมภาพดาวเทียมสามารถจับได้หรือไม่ได้ อย่ามัวนะครับนะตัวซี่น้ำหนาครับจำไว้นะครับ ผมบอกแล้วอย่ามัวครับ ของแท้ครับ อย่ามัวครับอย่ามัวครับ สะสมไว้ทุกไส้ครับมันใหญ่มาก อย่ามัวครับ อันนี้ครับไห <laughs> ไหยีหีใหญ่ครับ <laughs> ไหยีหีใหญ่ครับ คุณหมอคะทำไมไม่ใส่กอเต็กเพราะหีมันเล็กกอเต็กมันใส่ไม่หลอมค่ะอย่ามัวนะครับคะเนหนากัน แล้วที่นี่ซูทเบิงดีๆไม่โบแดงนะโบแรงแสลงใจนะครับเดี๋ยวค่อยฟังเพลงนะครับโบแรงแสลงใจนะครับ เรื่องนี้คือเรื่องเป็นเรื่องที่ไม่ธรรมดานะครับ ถ้ามีโบแดงแสลงใจอยู่ด้วยนะครับ ดูดีนะครับ อาจจะเป็นสินค้าประเทศใดประเภทหนึ่งที่ เคยไปแสดงหนังมาแล้วยกตัวอย่างเช่นอานนท์สวรรค์สไมเกอร์หรือว่าผู้หญิงฆ่าขยะแตะ อย่ามัวนะครับนะนี่คือเรื่องจริงครับ ถ้าสินค้าตัวนี้เคยแสดงหนังในเรื่องใดเรื่องหนึ่งมาแล้ว ราคาไม่ต่ำกว่าหรือสนนอยู่ที่ราคานะครับ นี่คือเป็นการเปิดประมูลหรือว่าโชว์คลิปวิดีโอที่ว่าเปิดประมูลให้กับทางประเทศไทยที่สังกัดอยู่ที่ทางด้านจังหวัดสกลนครของเรานะครับ อย่ามั่วนะครับอย่ามั่วนะครับคือเรื่องจริงนะครับนั่นคือเรื่องจริงนะครับ อย่ามั่วนะครับ